วิธีแบบเดิมเนี่ยพลังงานจะไม่มีเป็นคำขู่ที่มาจากภาคเอกชนตลอดอ่ะ ผมไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ พอชาวบ้านจะมีอะไรบอกเดี๋ยวตัดไฟไม่ให้มีไฟใช้ก็จะลำบากกันทั้งประเทศชอบขู่คำนี้จัง ถ้าชาวบ้านก็ปิดเมืองทั้งเมืองท่านก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันนะ ต้องคำนึงถึงเหมือนกันนะครับ นั่นเรื่องที่เป็นข้อเสนอเนี่ยถ้าเอามิติเวลามาดูกันหน่อยได้ไหมครับ ว่าสิ่งที่ประชาชนบอกว่ามันเป็นสมบัติของรัฐ มันจะตั้งบริษัทของชาติที่มาดูแลมาโดยตรงเนี่ยจะใช้เวลาเท่าไหร่บอกให้มันชัดเจน แต่กฎหมายฉบับนี้ที่จะเปิดสัมปทานมันจะ ยืดหยุ่นไปด้วยกันได้ยังไง เพราะว่ากฎหมายฉบับนี้มันไปล็อกเวลาค่อนข้างมากครับ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อไหร่อย่างไร แต่ไอ้บริษัทที่สมาชิกพูดกันเนี่ยนะ NOC ทั้งหลายเนี่ยมันไม่เห็นพูดชัดว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ความสมบูรณ์มิติเวลาไม่เกิดจริงทั้งหมดจริง พอไม่เกิดเขาก็สงสัยเอ๊ะ ทำไมรัฐบาลนี้ก็เหมือนรัฐบาลอื่นถูกครอบมาเดิมเลยครับ ภายใต้ปรัชญาเดิมคือถ้าไม่รีบทำจะไม่มีพลังงานใช้มันเป็นคาถาอมตะท่องมาทุกยุคทุกสมัยเลย ทุกยุคสมัยเลยนะครับแล้วท่านก็หลงตามนี่แหละครับ แล้วก็มาอีหลอบเดิมอีก เราต้องพูดกันแบบนี้แหละครับเพราะเราเป็นพี่น้องกัน ผมก็ไม่เข้าใจจริงๆนั่นผมคิดว่าข้อเสนอที่กรรมาธิการเขาเสนอศึกษาเนี่ย ผมยังอยากเห็นแบบนี้นะครับท่านรัฐมนตรีครับ มาดูกันอีกทีแล้วมันจะปรับแก้กันได้ยังไง กันสักครั้งเถอะให้มันดูที่ว่าตานี้มันไปด้วยกันได้จะเอาระยะเวลาอะไรมาดูกันเขาก็อุตส่าห์ศึกษามาพวกเราทั้งนั้นศึกษามาเพื่อนท่านทั้งนั้นแหละครับที่ศึกษามา ทำไมไม่เอาผลศึกษานั้นมาวางระบบกับกฎหมายอย่างแท้จริงล่ะ เพื่อให้มันไปด้วยกันได้ เราเปิดเวทีใหม่ที่เอาบรรดากลุ่มแวดล้อมพลังงานออกไปนอกที่ มันเกิดมิติใหม่ของชาติขึ้นมาทันทีเลยครับผมเชื่ออย่างนั้น เพราะท่านถูกครอบคนแวดล้อมเดิมทั้งนั้นแหละครับ ก็คือคนกลุ่มเดิมทั้งนั้นไปดูชื่อได้หมด มันเลยไปไหนไม่ได้ ผมมีข้อเสนอครับ ถอนเลยครับ ถอนไปก่อนแล้วมานั่งดูกันอีกที ไม่เสียเวลามากหรอกครับ30 วัน50 วันก็ได้ ผมมีแค่นี้แหละครับไม่ลงรายละเอียดกฎหมายเพราะว่ามันดูเรื่องไปด้วยกันไม่ได้จริงๆนะครับแล้วคงรับหลักการไม่ได้ด้วยต้องขอไปจริงๆขอบคุณครับท่านประธานครับ
ท่านอาจารย์มนพนะครับ